คุณไผ่ลิกแห่งพรรคพปชรเนี่ยนะครับว่า เขาบอกว่าจะหนุนนะครับวันนี้ยืนยันว่าจะหนุนโหวตนายกให้กับเพื่อไทย เพราะก้าวไกลเนี่ยอาจจะไม่ช่วยนะครับ ระบุคุยกันกับบิ๊กป้อมเนี่ยไม่ได้สั่งการอะไร แล้วก็ไม่ได้เรียกร้องว่าจะร่วมรัฐบาลแต่ไม่มีงูเห่าในพรรคอย่างแน่นอนนะครับ คุณชัยธวัชนะครับอธิบายไว้อย่างนี้เมื่อวาน มีการออกมาตอบโต้คุณไผ่ลิก เรื่องที่ก้าวไกลไม่เคยขอช่วยพปชรให้โหวตนายก ห่วงตั้งรัฐบาลแบบไม่เห็นหัวประชาชน คุณไผ่ลิกนี่ก็เป็นปากเป็นเสียงของทางพปชรนะครับเพราะว่าทำงานกับพลเอกประวิตรมายาวนานสื่อจับตามองว่ามีทั้งการไปดิวคือการคุยทั้งส่วนตัวหรือไม่ส่วนตัวก็ไม่ทราบนะครับกับฝั่งของพรรคก้าวไกลและแน่นอนว่าการคุยกับเพื่อไทยก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพราะงั้นเมื่อนักข่าวไปถามคุณไผ่ลิกแห่งพรรคพปชรเนี่ยนะครับว่าสรุปแล้วการโหวตนายกรัฐมนตรีจะมาโหวตให้กับแคนดิเดตของเพื่อไทยหรือไม่นะครับ เขาบอกว่าจะหนุนนะครับวันนี้ยืนยันว่าจะหนุนโหวตนายกให้กับเพื่อไทยเพราะก้าวไกลเนี่ยอาจจะไม่ช่วยนะครับระบุคุยกันกับบิ๊กป้อมเนี่ยไม่ได้สั่งการอะไร แล้วก็ไม่ได้เรียกร้องว่าจะร่วมรัฐบาลแต่ไม่มีงูเห่าในพรรคอย่างแน่นอนนะครับสิบเอ็ดสิงหาคมนายไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์รายการมุมการเมืองของไทย พี บี เอส เนี่ยนะครับบอกว่า สี่สิบสสของพปชรจะยกมือโหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย นะครับยืนยันว่าจะโหวตนะเนื่องจากเล็งเห็นแล้วนะครับว่าวันนี้เกิดปัญหาขึ้นกลัวว่าหากปล่อยให้เป็นไปแบบนี้ต่อไปอาจจะทำให้ประเทศถึงทางตันการบริหารราชการแผ่นดินยากลำบากคุณไผ่เนี่ยยังบอกว่าหลังจากที่พรรคเพื่อไทยไปขอเสียงสนับสนุนการโหวตนายกจากก้าวไกลแล้วและก็มีแนวโน้มว่าพรรคก้าวไกลจะไม่สนับสนุนนะครับพปชรจึงก็พูดคุยกันและต้องการให้ปัญหาการเมืองเนี่ยคลายตัวและตั้งรัฐบาลที่มีเสถียรภาพได้เห็นท่าทีของก้าวไกลครับไม่ช่วยเราก็เลยมาเพื่อเป็นจุดคลายตัวตั้งรัฐบาลที่มีเสถียรภาพนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณว่ายังไงล่ะทีนี้ครับในฐานะหัวหน้าพรรคนะครับแล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกอีกคนหนึ่งเออบอกว่าท่านไม่ได้สั่งการอะไรพวกเราคุยกันแล้วคิดว่าพปชรไปทางไหนก็จะไปด้วยกันอยู่ด้วยกันแบบนี้แหละ ขณะเดียวกันคุณไผ่ยังบอกว่าเบื้องต้น สี่สิบ สสของพปชรจะโหวตหนุนแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเท่านั้นแต่ครับจะไม่เรียกร้องที่จะมีส่วนร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลและก็ไม่อยากให้สื่อเนี่ยมุ่งประเด็นไปที่ พลเอกประวิตรจะเข้าร่วมรัฐบาลหรือไม่เพราะว่าจะกลายเป็นประเด็นที่สร้างปัญหาผลกระทบต่างๆต่อการจัดตั้งรัฐบาลคุณไผ่กล่าวว่ามีข่าวเรื่องของงูเห่าในพปชรหลังจากถูกสังเกตว่ากลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสสสพะเยาและเลขาธิการพรรคพปชรที่มีการตั้งกรรมการบริหารพรรคแล้วก็มีคุณ ธรรมนัสเนี่ยเข้าไปใหม่นะครับมีข่าวว่าจะแยกตัวไปหนุนเพื่อไทยก่อนหน้านี้แกบอกว่าก็กลุ่มของตนเนี่ยเข้าตามตรอกออกตามประตูส่วนตอบคนอื่นเนี่ยตอบแทนไม่ได้นะครับ ถ้าเราสังเกตจากข่าวนี้แล้วก็แกะเทปกันดีๆเนี่ยเราจะเห็นช่องว่างบางอย่างอยู่ที่เพื่อไทยก็เคยใช้แผนเหมือนพปชรนี่แหละครับแผนก็จะคล้ายๆกันอย่าง เราสมมุติเหตุการณ์ว่าครั้งหนึ่งเพื่อไทยเคยโหวตช่วยก้าวไกลนะครับในการดันคุณพิธาอย่างสุดลิ่มทิ่มประตูนะครับถึงสองครั้งครั้งที่สองเนี่ยไม่ได้ถึงด่านการโหวตนายกแต่ว่าก็ไปแพ้ในเวทีของการ ช่วยโหวตว่าการโหวตคุณพิธารอบสองมันผิดระเบียบ การประชุมของรัฐสภาข้อที่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดหรือไม่นะครับพอตอนหลังเนี่ยไม้ที่ถูกส่งต่อไปคือการโหวตนายกส่งไปที่เศรษฐาในพรรคเพื่อไทยก็มีการพูดถึงการทวงบุญคุณว่าครั้งหนึ่งเพื่อไทยเคยช่วยก้าวไกลนั้นและถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะครับสวหมดโอกาสการทำหน้าที่โหวตนายกแล้วเนี่ยเพื่อไทยก็จะกลับมาช่วยก้าวไกลอีกเพราะงั้นนี่เป็นการเหมือนกับการทวงบุญคุณรักษาบุญคุณกันไว้วันนี้พอก้าวไกลไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะโหวตให้กับคุณเศรษฐาหรือไม่เนี่ยนะครับเราจะได้เห็นว่าคุณไผ่ลิกบอกสองสามประโยคที่เป็นนัยยะทางการเมือง แล้วก็จะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการเปิดทางแบบอ้าซ่ายกับเพื่อไทยช่วยโหวตหากวันหนึ่งส่งพลเอกประวิตรขึ้นมาเนี่ยคือแกบอกว่าโหวตให้เพื่อไทย พรรคเดียวแน่นอนแล้วพลเอกประวิตรก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่สำคัญที่สุดคือสี่สิบสสในพปชรเนี่ยจะโหวตแบบไม่แตกแถว แล้วก็จะไม่ขอในการเข้าร่วมรัฐบาล ประโยคแบบนี้ครับจะได้เห็นว่าพปชรค่อนข้างมั่นใจพลเอกประวิตรค่อนข้างมั่นใจคุณไผ่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าโหวตอย่างไรก็ไม่ผ่านแต่นี่คือการเปิดประตูสร้างบุญคุณกับเพื่อไทยเอาไว้ก่อนนะครับ เป็นสุภาพบุรุษมากโหวตให้แต่ไม่ขอร่วมรัฐบาลเดี๋ยวจะมีข้อครหาเพราะครั้นโหวตไม่ผ่านวันหนึ่งไม้นี้ถูกส่งต่อไปให้ภูมิใจไทยภูมิใจไทยติดเขากระโดงติดบุรีรัมย์เจริญคอนสตรักชั่น นะครับติดคุณศักดิ์สยามชิดชอบแล้วคิดว่าจะรอดไหมครับที่จะส่งไม้ต่อไปสู่การยุบพรรคภูมิใจไทย ภูมิใจไทยก็อาจจะไม่กล้านะครับด้วยประเด็นเหล่านี้ที่มีอยู่นะครับก็เลยส่งต่อไปอีกพรรคหนึ่งนั่นคือพรรคพลเอกประวิตรแล้ววันหนึ่งเหตุผลต่างๆที่มีความเป็นสุภาพบุรุษช่วยเพื่อไทยในวันนี้เพื่อไทยก็บอกว่าเราเป็นพรรคที่มีความเป็นสุภาพบุรุษเพราะงั้นใครทำดีกับเราเราต้องตอบแทนกลับและทุกพรรคที่ดีกับเราแต่วันนี้โอกาสที่จะช่วยเนี่ยมันมาถึงพปชรก่อนเพราะงั้นเพื่อไทยก็ต้องช่วยพปชรก่อนก้าวไกลก็มีบุญคุณต่อกันนะแต่เดี๋ยวพักไว้ก่อนเพราะโอกาสยังไม่เข้าทางคุณนี่คือการเปิดประตูอย่างหนึ่งแล้วก็เราเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าการใช้ความเป็นสุภาพบุรุษทางการเมืองสามารถตอบแทนการช่วยโหวตกันได้ในอนาคตเพราะรู้อยู่แล้วอย่างไรเศรษฐาก็ไม่ได้เป็น ก่อนหน้านั้นเนี่ยครับมีการพูดคุยกันในเชิงที่ว่าก้าวไกลก็ไปขอเสียงจากพปชรเหมือนกัน คุณชัยธวัฒน์นะครับอธิบายไว้อย่างนี้เมื่อวาน มีการออกมาตอบโต้คุณไผ่ลิกนะครับเรื่องที่ก้าวไกลไม่เคยขอช่วยพปชรให้โหวตนายกห่วงตั้งรัฐบาลแบบไม่เห็นหัวประชาชนก้าวไกลยืนยันตลอดนะครับไม่มีการไปขอช่วยไม่มีการเอาเสียงจากพรรคสองลุงทีนี้พอมีข่าวเล็ดลอดแบบนี้ออกไปว่ามีคนในก้าวไกลไปคุยนะครับแล้วจากที่เห็นข่าวก็บอกว่าเขาบอกคุยกันแบบฐานะเพื่อนคุยกันแบบ มองทางการเมืองไม่ได้โทรไปขอเสียงแต่อย่างใด แต่เลขาธิการพรรคคุณชัยธวัชก็ต้องออกมาอธิบายเรื่องนี้บอกว่าในส่วนของก้าวไกลเนี่ยไม่เคยโทรไปนะไม่เคยโทรไปขอเสียงใดๆให้มาช่วยโหวตนายกเลยกับพปชรสิบสิงหาคมนายชัยธวัชตุลาธนสสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีที่นายไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์กรณีที่พรรคจะโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยโดยพาดพิงว่าพรรคก้าวไกลเคยมาขอคะแนนเสียงจากพปชรให้ช่วยโหวตแคนดิเดตนายกจากก้าวไกลเช่นกันนั้นคุณชัยธวัชกล่าวว่ายืนยันพรรคก้าวไกลไม่เคยมีการยกทัพไปเจรจากับพรรคพปชรให้สนับสนุนหรือโหวตให้ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับและก็ไม่เคยคิดจะร่วมสังฆกรรมซึ่งเป็นกลไกการสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหารยืนยันของจุดยืนของพรรคเนี่ยชัดเจนตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่มาจนถึงยุคก้าวไกลไม่ว่าจะก่อนหรือหลังการเลือกตั้งก้าวไกลก็ประกาศชัดเจนนะครับว่าจะไม่เข้าร่วมรัฐบาลกับพปชรและพรรครวมไทยสร้างชาติหรือรทสชไม่เคยกลับคำพูดหรือว่าเปลี่ยนจุดยืนผมขอตั้งคำถามกลับไปยังผู้ที่เผยแพร่ข่าวเท็จนี้ออกมาว่าต้องการอะไรสร้างความชอบธรรมให้พรรคใดพรรคหนึ่งหรือนะครับ นะในการนำพลังประชารัฐเข้ามาร่วมโหวตรัฐบาลวันนี้ผมกังวลว่าการจัดตั้งรัฐบาลกำลังทำโดยไม่เห็นหัวประชาชนเกรงใจผู้มีอำนาจเกรงใจทุกคนยกเว้นนะประชาชนนะครับ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้วันนี้เพื่อไทยกำลังขอเสียงจากทุกฝ่ายนะครับและพปชรก็เอาด้วยกับเพื่อไทยแล้วนะครับการปล่อยข่าวแบบนี้ออกมาคุณชัยธวัชก็เลยโจจวกไปโจมตีไปว่าเป็นการปล่อยข่าวเพื่อสร้างความชอบธรรมให้พรรคที่มีพฤติกรรมแบบนี้อยู่หรือไม่นะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์